สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Siamthai Update อยู่กับผมคนส่งสารขจรศักดิ์ เชาว์เจริญรัตน์ครับคุณผู้ชมครับแหม่ข่าวดีของคนไทยมาลายหายไปสิ้นพร้อมกับการมีรัฐบาลใหม่นะครับถ้าย้อนกลับไปในรัฐบาลอุ๊งอิ๊ง หลายคนคงลุ้นนะครับว่าเรื่องของโซลาร์เซลล์ ใกล้เต็มที่แล้วนะมันขาดอีกนิดเดียวขาดอีกนิดเดียวเราจะได้ติดตั้งโซลาร์เซลล์ของเราเองได้ค่าไฟ0 บาทก็ถ้ามันเป็นไปได้มันก็ดีใช่ไหมอ่ะเพื่อที่เราจะลดพลังงานลดค่าใช้จ่ายพลังงานและที่สำคัญคือเป็นพลังงานสะอาดด้วยแหมมันเกิดอาการแท้งกันซะก่อนนะ แล้วมันจะไปยังไงต่ออ้าววันนี้ขอต้อนรับการกลับมาของดร.อรรถวิชช์ สุวรรณภักดีสมาชิกพรรครวมไทยสร้างชาติและยังเป็นอดีตที่ปรึกษาของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานสวัสดีครับคุณอรรถวิชช์ครับ
สวัสดีครับ
ช่วยย้อนให้เราทราบหน่อยว่าตอนนั้นน่ะรัฐบาลที่แล้วมันเกือบจะคลอดแล้วเนี่ยมันไปเกิดอะไรขึ้นเชิญครับ
คือน่าเสียดายมากนะครับ คือรัฐบาลที่แล้วเนี่ยก็ รัฐบาลโดยที่มีคุณพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคเป็นรัฐมนตรีพลังงานเนี่ยจริงๆก็รับเรื่องมาตั้งแต่สมัยคุณเศรษฐาแล้วก็มาเป็นนายกแพทองธารนะครับ ก็ดำเนินการเรื่องของการเปิดเสรีโซล่าเนี่ยผ่านครม.เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับ เป็นร่างกฎหมายผ่านครม.แล้วนะครับ กฎหมายฉบับนี้ผมเป็นคนร่างเองนะครับ
อืม
เราก็คิดว่ามันก็ต้องผ่านแล้วเนาะพี่เนาะเพราะว่าก่อนจะเข้าครม.อนุมัติเนี่ยกฤษฎีกาเขาตรวจมาแล้วรอบหนึ่ง
ครับ อืม
พอทำไปทำมาเนี่ยพอครม.อนุมัติปุ๊บเรื่องก็ต้องกลับมาเข้ากฤษฎีกาอีกรอบหนึ่งเพื่อตรวจร่างเข้าสภา ผมก็ไปชี้แจงกฤษฎีกาในรอบนี้ ก็ปรากฏว่าก็ไม่เห็นมีอะไรผิดปกติ ชี้แจงไปหนหนึ่ง นะผมก็บอกเอาแล้วจะให้นัดไปอีกไหมเขาบอกไม่ต้องนัดมาแล้ว
อ้าวครับ
ก็เรื่องก็หายไปเลยนะครับ ผมก็ตามเขาบอกเอาเรื่องจะออกแล้วเรื่องจะออกแล้ว
อืม
ก็สรุป เราก็โดนแทงข้างหลังจนได้นะครับเขาก็พอช่วงระหว่างตะเข็บต่อเปลี่ยนรัฐบาลเนี่ยก็ มีปัญหา ก็คือเขา ทำหนังสือกฤษฎีกาเนี่ยทำหนังสือไปที่ครม.ว่าไม่เห็นด้วยกับกฎหมายฉบับนี้ทั้งฉบับ
อืม
ซึ่งผมเองก็ไม่เคยเห็นพฤติกรรมแบบนี้มาก่อนเหมือนกัน เพราะว่าตั้งแต่ อดีตรับราชการมาเนี่ยจนกระทั่งถึงมาเป็นสสแล้วมาทำงานเนี่ยนะครับ เห็นพบว่า กฤษฎีกาเนี่ยเขาเป็นเพียงแค่ฝ่ายตรวจสอบอะ
ครับ
นะไม่เคยเห็นว่าครม.อนุมัติแล้วแล้วมาคว่ำทีหลังไม่เคยเห็น ส่วนมากเขาจะแก้ข้อความให้นะครับ แก้สาระสำคัญให้บางอย่าง แต่ไม่เคยเห็นคว่ำทั้งร่างทั้งที่ผ่านครม.มาแล้วครับไม่เคยเห็นครับ ก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันที่เป็นความแปลกประหลาด
ครับ
ฮะ
ตอนนั้น
คราวนี้ก็
ตอนนั้นมันอยู่ มันยังไงต่อนะครับหมายถึงว่าเราร่างไปแล้วในร่างฉบับนั้นเนี่ยมันดีอะไรบ้างมันมีข้อดีอย่างไร
จบแล้ว เดี๋ยวเล่าให้ฟังว่าร่างฉบับนั้นเนี่ยดียังไงนะครับแต่ว่าผมจะเล่าถึงวิธีการก่อนนะความแปลกประหลาดคือ
อ่า
กฤษฎีกาเนี่ยส่งหนังสือมาวันที่18 18 กันยานะครับ
ครับ
ซึ่งวันที่ 18เนี่ยคือวันสุดท้ายที่ว่าได้รัฐมนตรีแล้วนะครับแล้วก็รายชื่อรัฐมนตรีเนี่ยขึ้นกราบบังคมทูล
อืม
พอ 19 กันยาเนี่ยก็มีโปรดเกล้าลงมาใช่ไหมครับหนังสือมาวันที่ 18 ครับ ก็คือคุณพีรพันธ์ก็ไม่ได้ครองตำแหน่งรักษาการในขณะที่คนใหม่ก็ยังไม่ได้มาเต็ม 100% หนังสือมาวันนั้นแหละที่เขาเลือกที่จะคว่ำร่างฉบับนี้เสีย นั่นก็เป็นความน่าเสียดายนะครับทีนี้พอมาดูว่าตัวร่างกฎหมายฉบับนี้เนี่ยสาระสำคัญเป็นยังไงบ้างก็อธิบายอย่างนี้ครับปกติแล้วการขอโซล่าเนี่ยมันไม่เคยมีกฎหมายว่าด้วยการส่งเสริมมาก่อนมันมีกฎหมายที่แต่ที่ยืนบังแดด
อืม
ให้ต้องประชาชนต้องไปขออนุญาตนะ
เออครับ
มีอะไรบ้าง หนึ่ง ท่านต้องไปทำหนังสือที่คณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานซึ่งเป็นองค์กรกลางองค์กรอิสระเป็น regulator นะครับ หนึ่งองค์กรละนะครับภายใต้กฎหมายของกกพ.กำกับกิจการพลังงาน
ครับ
สอง ท่านต้องไปขออนุญาตกรมโรงงานอุตสาหกรรมภายใต้กระทรวงอุตสาหกรรมเพราะว่าการติดโซล่าเนี่ยถ้าท่านจะทำ โซล่าได้ต้องไปขออนุญาตกรมโรงงาน ซึ่งตอนนั้นเนี่ยผมไปเป็นประธานที่ปรึกษารัฐมนตรีอุตสาหกรรมผมก็ปลดสำหรับกรณีของหลังคานะครับแต่ในกรณีของ เขาเรียกว่าฟาร์มกับ float คือบนพื้นดินกับบนน้ำเนี่ย
อืม
ยังมีปัญหาอยู่เรากำลังจะปลดให้แต่ว่ามันทำให้ไม่ทันนะครับเพราะฉะนั้นต้องขออนุญาตที่กรมโรงงานนะครับสามครับท่านต้องขอ ปฏิบัติการให้เป็นไปตามพระราชบัญญัติผังเมืองและก็พรบควบคุมอาคารโดยท้องถิ่นหรือมหาดไทยเป็นผู้ดูแลท่านก็ต้องไปติดต่อกทมไม่ต้องไปติดต่อเทศบาลอีกนะครับ แล้วก็4ครับท่านจะต้อง ไปติดต่อการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเพื่อขอเชื่อมไฟ
ครับ
นะครับหรือในกรณีไฟฟ้าส่วน นครหลวงที่ต้องขอเชื่อมไฟในกรณีของกรุงเทพมหานครอย่างเงี้ย คือมันมีหลายหน่วยงานมากแล้วก็ในการติดโซล่าหนึ่งอันเนี่ยนะครับเช่นบ้านนั้นติด 5 kVA ค่าติดประมาณ 180,000 นะครับ เชื่อไหมเฉพาะค่าอุปกรณ์ครึ่งหนึ่งอีกครึ่งหนึ่งเป็นค่าโสหุ้ยเรื่องค่าเดินเรื่องค่า survey พื้นที่ค่าขอใบอนุญาตซึ่งมันเป็นภาระกับประชาชนมหาศาลเราก็เขียนกฎหมายฉบับนี้ว่าปลดทั้งหมด
อืม
ต่อไปนี้ไม่ต้องขออนุญาตแล้ว
เอา
ติดไปก่อนเลย
เออ
แล้วก็ไปถึงเวลาปั๊บถ้าเกิดบ้านหลังนั้นติดไม่ถูกต้อง
ครับ
นะหรือมีร้องเรียนเกิดขึ้นก็จะให้เจ้าหน้าที่เขตไปดูแล้วก็แจ้งให้ท่านปฏิบัติการนะครับถ้าไม่แจ้งหมายถึงว่าถ้าท่านไม่ปรับปรุงให้เรียบร้อยก็จะมีความผิดแต่ว่าอันนั้นหมายถึงว่าไม่ต้องขออนุญาตไง ก็ต้องดูแลเรื่องความปลอดภัยในกรณีถูกร้องเรียนว่าบ้านหลังนี้ติดแล้วผิดปกติใช่ไหมฮะ หรือว่าในกรณีของการเก็บกวาดก็ให้มีบอกว่าต้องเป็นครั้งแรกที่บอกว่าการ แผงโซลาร์เซลล์ต้องกำจัดยังไงแบตเตอรี่ต้องกำจัดยังไงอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ก็เป็นที่น่าเสียดายครับเมื่อกฎหมายฉบับนี้ไม่ผ่าน
ข้อดีมีเยอะมากแล้วรู้เหมือนว่าแบบของขวัญคนไทยกำลังลอยมา สะดุดเพราะอ้าวพูดง่ายๆการเมืองใช่ไหม
สองอย่าง
ครับ
หนึ่ง การเล่นพิสดารของคณะกรรมการกฤษฎีกาในชุดนี้
ครับ
ซึ่งในคณะกรรมการชุดนี้มีปลัดกระทรวงอยู่มีอดีตปลัดกระทรวงอยู่นั้นด้วย นะมีคนหลายคนที่ชำนาญด้านพลังงานอยู่ในนั้นด้วย นะครับเป็นความพิสดารของคณะกรรมการกฤษฎีกาชุดนี้ เพราะว่าตอนถามมาถามอย่างผมก็ตอบไปเรียบร้อยแล้วนะแต่ท่านไปเล่นกลอีท่าไหนมาบอกว่ากฎหมายฉบับนี้ ไม่เห็นด้วยทั้งฉบับ มันผ่านครม.แล้วครับผมถามที่ระหว่างคุณขจรศักดิ์กับผมเนี่ยเราตกลงจะซื้อขายบ้านกันน่ะ
อืม
เราตกลงกันเรียบร้อยว่าตกลงซื้อขายบ้านนะ แล้วส่งสัญญาให้กับฝ่ายกฎหมายตรวจฝ่ายกฎหมายบอกซื้อขายไม่ได้ยกเลิกนี่เป็นไปได้ไง
ครับ
และให้เหตุผลว่า ประเทศไทยมีกฎหมายพวกนี้แล้วหลายฉบับ ให้ลงไปแก้ในกฎหมายลูกของแต่ละฉบับผมก็ยืนยันกับท่านผู้ชมครับไม่จริงอ่ะ
อืม
กฎหมายทุกฉบับที่ผมเล่าให้ท่านฟังมาเมื่อกี้6ฉบับ7ฉบับเมื่อกี้มันเป็นกฎหมายต้องขออนุญาตเป็นกฎหมายยืนบังแดดหมดเลยแล้วมันอยู่แต่ละหน่วยงานหมดอยู่กระทรวงมหาดไทย
ครับ
มีองค์กรอิสระกกพ.มีอยู่กระทรวงพลังงานมีอยู่กระทรวงอุตสาหกรรม เห็นไหมเฉพาะแต่นี่เฉพาะแต่หัวกระทรวงที่คุมนะ แล้วมันจะเป็นไปได้ยังไงว่าไอ้ทุกหน่วยงานที่ผมพูดมาเมื่อสักครู่มันมีนโยบายเหมือนกันหมดทุกที่
อืม
มันจะเป็นไปได้ไงว่าเจ้ากระทรวงเห็นเหมือนกันหมดทุกที่ข้าราชการเห็นเหมือนกันหมดทุกที่ขนาดผมมีมติครม.ไปเรียบร้อยแล้วคณะกรรมการกฤษฎีกาท่านยังหักผมได้เลย
ครับ
แล้วเวลาการแต่ละคนไปออกพี่ขจรศักดิ์รู้ไหมเขาต้องทำหนังสือถามกฤษฎีกาอยู่ดีเพราะถ้าเกิดยกตัวอย่าง
โอ้
กรมพลังงานทดแทนเรียกว่าพพเนี่ยนะเวลาเขาทำประกาศยกเว้นเนี่ยเขาต้องทำเป็นพระราชกฤษฎีกา ก็ต้องไปถามคณะกรรมการกฤษฎีกาเปล่าขึ้นกราบบังคมทูลอีกหรือเปล่า
ครับ
ถูกไหมฮะ แล้วจะเห็นเหมือนกันไหมของกฤษฎีกา ไอของกระทรวงอุตสาหกรรมต้องออกเป็นกฎกระทรวงเปิดรับฟังความคิดเห็นตามมาตรา77ไปเข้ากฤษฎีกาเอาแล้วจะเห็นเหมือนกันไหม แหมอย่ามาพูดเป็น ติดตลกอ่ะคือประมาณเหมือนกับว่าแต่ละประกาศแต่ละตัวมีอยู่แล้วไปออกประกาศลูกมันทำไม่ได้หรอกถ้าทำได้มันทำได้ไปนานแล้ว หัวใจของเขาคืออะไรรู้ไหมเขาจงใจเลยครับ
อืม ครับ
คือนักกฎหมายเองก็ตีความไม่เข้าข้างการเปิดเสรี พอมาดูฝ่ายการเมืองที่คุณขจรศักดิ์ถามว่าการเมืองคิดยังไง ก็ไปดูแนวความคิดของรัฐมนตรีพลังงานท่านใหม่ก็ไม่ใช่อยู่ดีครับ รัฐมนตรีพลังงานท่านใหม่ไปพูดถึงเรื่องของการที่จะให้มีโซล่าชุมชน
อืม
กี่พันเมกะวัตต์ก็ว่าไป 1,500 อะไรก็ว่าไปแต่ไม่ใช่ความคิดเรื่องการเปิดเสรี
อืม
ทำไมเขากลัวความคิดเรื่องการเปิดเสรี
ครับ
คุณขจรศักดิ์ว่าทำไมกลัวความคิดเรื่องการเปิดเสรี
นายทุนอ่ะนายทุนไม่ได้กำไรหรือไปหักส่วน รายได้ของนายทุนอย่างนั้นหรือเปล่า
การเปิดเสรีเนี่ยมันกระทบหลายคนครับส่วนมากก็จะเป็นผู้ค้าไฟผู้ประกอบกิจการกับไฟแต่ไม่ใช่ประชาชนครับ
ครับ
สิ่งที่ประชาชนจะได้ประโยชน์ท่านคิดสิ ของแสงแดดท่านได้มาฟรีๆ ถูกไหมครับวันนี้ท่านไปซื้อจะติดก็ได้เขาเรียกว่า
ครับ
off grid คือเอาอยากติดก็ติดไปแต่ท่านเอามาเชื่อมระบบบ้านท่านไม่ได้
อืม
ผิดกฎหมายท่านไม่ขออนุญาต
ครับ
แล้วต้องขออนุญาตหลายหน่วยงานเต็มไปหมดที่ผมพูดเมื่อสักครู่นี้แต่สิ่งที่ผมบอกคือเราดีไซน์ว่าเสรีคือท่านไปซื้อมาเลย แล้วหาคนมาติดให้ถูกต้องวิศวกรเซ็นรับรองพอท่านติดบนหลังคาแล้วมาเชื่อมกับระบบไฟบ้านท่านเนี่ย จบนะครับค่าไฟท่านลดทันทีประชาชนเราถูกลงแต่วิธีคิดของเขาเขามองงี้ครับหนึ่ง
ครับ
การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคกับการไฟฟ้าส่วน การไฟฟ้าเนี่ยจะขาดทุนไหมเนาะเขาคิด
อา
นะ คำถามคือแล้วคุณยังไม่รู้เลยว่าชาวบ้านมีกำลังติดเท่าไหร่โรงงานมีกำลังติดเท่าไหร่
ครับ
คุณยังไม่เคยเปิดโอกาสให้เขาลองเลยแม้แต่ครั้งเดียว
อืม
แล้วคุณรู้ได้ไงว่าคุณจะขาดทุนเท่าไหร่
อืม
ตัวเลขเอาอะไรมาประมาณการว่าผมอยากรู้
ครับ
ถูกไหม สอง มีเรื่องหนึ่งนะผมจะเล่าให้ฟังนะ ท่านผู้ชมก็อาจจะ งงนิดนึงแต่ว่าถ้าตั้งสมาธิดีๆนะ เดี๋ยวผมจะอธิบายในชาร์ตนี้ให้ฟัง
อา
คือประเทศไทยเนี่ยมันมีแผนเขาเรียกแผน PDP คือแผนภาพรวมในการกำหนดว่าเฮ้ยไอ้ไฟประเทศเนี้ยจะเป็นไฟสกปรกถ่านหินมาจากฟอสซิลเท่าไหร่มาจากพลังงาน renewable พลังงานสะอาดเท่าไหร่ พี่ครับไอ้แผน PDP เนี่ย มันจะไปสิ้นสุดเอาปี 2037
อืมอืม
2037 อีกเท่าไหร่อ่ะอีกประมาณ12 ปีจากเนี้ย
ครับ
อีก12 ปีจากนี้เขาบอกเป้าหมายไว้เลยว่าเฮ้ยไอ้พลังงานสะอาดนะในปีที่12เนี่ย ในปีที่12เนี่ย คุณต้องเพิ่มไฟสะอาดขึ้นมาให้ได้ 41,000 เมกะวัตต์
อืม
ไปทดแทนไฟสกปรกไปทดแทนไฟสกปรกคือไฟสกปรกหมดอายุลงแล้วเอาไฟสะอาดเข้าไปทดแทนพี่ครับ
ครับ
แสดงว่าอะไร12 ปีทอยกลับลงมาถ้ากับว่าแต่ละปีพี่ต้องเพิ่มขึ้น 3,000 เมกะวัตต์
อืม
อย่างน้อยๆวันนี้ 3,000 กว่าเมกะวัตต์ต่อปีนะ ต้องเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆคำว่าเพิ่มขึ้นเนี่ยไม่ใช่เพิ่มไปเรื่อยๆแล้วเพิ่มต้องไปทดแทนของเก่าที่เป็นพลังงานสกปรกแล้วเอาออกพี่ขจรศักดิ์เข้าใจนะอันนี้นะ ผมถามสิถ้าคุณไม่ให้ประชาชนเสรีไปเพิ่มยอดนี้แสดงว่าคุณรอเอกชนมาเพิ่มยอดนี้ใช่ไหม
อืม
คุณรอในทุนใหญ่มาเพิ่มรอบนี้ใช่ไหม ทำไมเป็นอย่างนั้นครับไปต่อนะครับ
ครับ
ทุกวันนี้เราใช้ไฟเซ็นสัญญาไปแล้วเนี่ยเซ็นสัญญาไปแล้วเนี่ย 55,000 เมกะวัตต์ เราใช้พีคจริงๆที่ 30,000แสดงว่าเกินมา
อืม
25,000 25,000เนี่ยคือสิ่งที่พี่น้องประชาชนต้องแบกรับค่าไฟแพง แต่มองอีกมุมหนึ่งก็คือความยั่งยืนทางพลังงานไปว่าไฟฟ้าบ้านเราไฟไม่ดับมันมีเกิน
ครับ
พอเดี๋ยวเศรษฐกิจมันดีขึ้นเรื่อยๆมันดีขึ้นเรื่อยๆไอ้ที่ว่าตั้งสำรองเกินมันจะหายไปเองโดยธรรมชาติถูกไหม เพราะว่ามันใช้ไฟเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
อืม
ถ้าตามผมไม่ทันนะ ปรากฏว่าในจำนวนนี้เขาบอกว่าเฮ้ยไอ้ไฟที่เป็นพลังงานสกปรกพลังงานฟอสซิลเนี่ย ให้ลดลงมาเรื่อยๆแล้วเปลี่ยนด้วยพลังงานสะอาด ลดพลังงานสกปรกเปลี่ยนด้วยพลังงานสะอาดอันนั้นเข้าใจนะ แล้วทำไมคุณไม่เปิดเสรีวะ เพราะว่าเวลาคุณลดพลังงานสกปรกลงแล้วใส่ด้วยพลังงานสะอาดอ่ะคุณต้องให้ประชาชน ที่เขาผลิตไฟใช้เองโรงงานผลิตไฟใช้เองเอามาแทนถูกเปล่า
แล้วอันที่
แล้วคุณยังไม่เคยเห็นตัวเลขกันเลย
ประชาชน ทำช่วยกันเนี่ยอันนั้นคือพลังงานสะอาดถูกไหม
ถูกต้องถูกต้อง
อ่า
พอคุณเปิดเสรีบอกว่าต่อไปเนี้ยถ้าคุณเปิดโรงงานเองเปิดห้างเองแล้วใช้เองไม่ขายใครอ่ะ ถ้าทำแบบนี้แปลว่าพลังงานสะอาดถูกไหม
ครับ
พลังงานสะอาดก็จะเข้ามาแทนที่พลังงานสกปรกในอัตราส่วนที่มากเพราะเราเปิดเสรีไง มันจะถูกลงถูกไหม แต่นี่ถามว่าเฮ้ยแล้วพอคุณไม่เปิดเสรีไว้คุณจะบอกว่า คุณจะแล้วแต่คุณอนุมัติเป็นก้อนๆแล้วมาทดแทนแปลว่าคุณจะเปิดประมูลไง
อืม
แปลว่าคุณจะรอเอกชนที่มันนอนกินจนพุงกลางไปแล้วว่ามันลงตั้งโรงไฟฟ้าแล้วมันไม่ได้ผลิตเนี่ย
ครับ
สุดท้ายแล้วถ้าเกิดมันตั้งเป็นโรงงานสกปรกใช่ไหมคราวที่แล้วแล้วก็ตั้งสำรองไฟไว้นั่งจนสบายใจไปหมดเรียบร้อยแล้ว คุณรอสัญญามันหมดใช่ไหม แล้วคุณก็ให้มันไปทำพลังงานสะอาดโดยอ้างว่าโลกต้องการพลังงานสะอาดแล้วมาทดแทนใช่ไหมเพราะประชาชนยังโตไม่ทันไงคุณเข้าใจผมไหมประชาชนมันเสรีมันไม่ทัน
ไอ้ ไอ้ที่ ไอ้ที่พลังงานสกปรกเนี่ยมันก็เกิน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 มาตลอดอยู่แล้วอะถูกไหมครับเอาถึงเวลาที่จะเอาพลังงานสะอาดเข้ามาทดแทนเอ้าไปดักทางประชาชนไว้อีก
เข้าใจยัง
อืม
คือถ้าเล่นป๊อกเด้งคือมันจะเอา3เด้งเลยมันจะเอา2เด้งอ่ะพี่คือว่า
เอายัง
นะเด้งแรกไปแล้ว
ครับ
เด้ง2เอาอีก
อ่า
แล้ววิธีคิดเราเห็นได้นะว่าท่านรัฐมนตรีพลังงานเนี่ย ท่านไม่หยิบยกเรื่องของเสรีโซล่าขึ้นมา1ไม่เอา นะ2พูดเรื่องโซล่าชุมชน
อืม
ฟังดูดีไหมบอกว่าให้ชุมชนเนี่ยไปผลิตโซล่าแล้วส่งขึ้นมาได้ดูดีไหมดีนะดูดีนะ
แต่
แต่ผมถาม ทำไมต้องบอกให้ชุมชนเอาโควต้าไปสมมติให้ชุมชนไป 1,200 เมกะวัตต์ผลิตขึ้นมาสิ
ครับ
ชุมชนซื้อของที่ไหนครับ ชุมชนต้องขออนุญาตไหมครับ
ครับ
ชุมชนต้องขออนุญาตเหมือนเดิมถูกไหมครับต้นทุนการผลิตชุมชนก็คือเหมือนกับเอกชนใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วท่านต้องรับซื้อไฟจากโซล่าชุมชนใช่ไหมครับ
อืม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 
คุณซื้อเท่าไหร่อะครับ
ครับ
วันที่คุณซื้อโซล่าจากชุมชนเท่าไหร่คุณต้องซื้อราคาบวกๆไม่ใช่ราคาถูกถูกไหมครับคุณเอาอันนั้นใส่กลับเข้ามาในระบบค่าไฟโดยรวมแพงขึ้นไหมครับ
อ๋อ ครับ ครับ อืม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 
เห็นไหมฮะ คือมันอยู่กันคนละทฤษฎีแต่ทฤษฎีของคุณเนี่ยผมอ่านออกว่ามันคืออะไรไง
อ่ะถ้าอย่างนั้นขอมองข้ามช็อต ก็คือ มันจบ หรือมันแค่ สลบไปก่อนแล้วเดี๋ยวมันจะรอทีนี้ในการรอเนี่ยก็คือเลือกตั้ง คุณพีรพันธ์หรือรวมทั้งคุณอรรถวิชช์เอง เดี๋ยวจะเอากลับมาแต่นั่นหมายถึงจะต้องเข้าไปอยู่ในกระทรวงพลังงานให้ได้มันถึงจะกลับมาได้หรือเปล่า
ก็เอาแบบก็ต้องแบบนั้นครับต้องเอาแบบนั้นคือผมเองเนี่ยตอนแรกนะ พอกฎหมายฉบับนี้ผมเห็นเอ๊ะกฤษฎีกาเล่นกลแล้ว
ครับ
ส่งหนังสือเอาวันที่18วันที่คุณพีรพันธ์ออกจากอำนาจวันสุดท้ายและคนใหม่ยังไม่เข้า
อืม
เพราะคนใหม่เนี่ยโปรดเกล้าวันคือขึ้นทูลเกล้า18เหมือนกัน แต่ว่าโปรดเกล้าลงมาวันที่19 คือเขาเนี่ยตะเข็บต่อที่ส่งหนังสือเข้าครม.
ครับ
ผมไม่คิดว่าเอาละไม่เป็นไรกฤษฎีกาเขาเรียกว่า มวย footwork ดีนะก็ส่งมาในวันนั้นพอดีเท่ากับตะเข็บต่ออำนาจแต่พอเวลาผ่านมาวันนี้ได้รัฐมนตรีใหม่มาเดือนแล้วเนี่ยเราเห็นชี้ชัดแล้วว่า
ครับ
เขาไม่เอา
เขาไม่เอา
พอไม่เอาปุ๊บเราต้องสู้ละ ผมเองเคยบอกคุณขจรศักดิ์ว่าผมอยากอยู่ข้างหลังการเมืองไงผมพูดหลายครั้งว่า ผมทำกฎหมายให้ทุกอย่างบางอันก็ประสบความสำเร็จไปแล้วนะ
ครับ
แล้วก็ ผม อยากเปิดเสรีสุราเนี่ยผมก็ทำไปแล้วนะ
อ่า
ผมก็ดูเอ๊ะเราอยู่ข้างหลังให้หลายเรื่องเรา happy เราได้ทำงานข้างหลัง
คือในรัฐบาลที่แล้วเนี่ยคุณอรรถวิชช์เบื้องหลังจริงๆอ่ะ
ใช่ ผมได้ทำหนึ่งเปิดสุรา
ครับ
เปิดเสรีสุราไม่ใช่พรรคก้าวไกลเปิดนะผมเป็นคนเขียนในกฎหมายฉบับนั้นนะ
อ่าฮะ
ฉบับของก้าวไกลถูกโหวตตกนะครับ
อ๋อครับ
แล้ววิธีการเปิดของเขาก็ไม่ใช่เปิดแบบของผมคนละเรื่องกันนะครับ
ครับ
แล้วก็ ตอนนี้แก้กฎหมายล้มละลายแบบใหม่ฟื้นฟูกิจการมีการฟื้นฟูฐานะบุคคลพิเศษเข้ามา
อ่าอ่าอ่า
ข้าราชการล้มละลายไม่ต้องออกจากราชการอันนี้ผมก็ทำนะครับ
เครดิตบูโรว่าไงใช่ไหมถูกไหม
เครดิตบูโรนี่กฎหมายไปจ่อในสภาเรียบร้อยแล้วนะแต่พอดีว่าเขาจะยุบสภาภายใน3
อ่าเนี่ยผลงานเลย
เดือนนี้แล้ว
อ่า
เพราะฉะนั้นกฎหมายฉบับนี้ก็อาจจะรันไม่ถึง
ครับ
เพราะฉะนั้นเราก็ถือไม่เป็นไรเราอยู่ข้างหลังแต่กฎหมายโซล่าเนี่ยทำให้ผมมีความรู้สึกว่าเฮ้ย ไม่ได้ว่ะยังไงก็ต้องกลับมาเจอกันว่ะคือเพราะว่า มันสุดท้ายแล้วมันใช้อำนาจการเมืองตัดสินใจ
อือหือ คุณอรรถวิชช์
มันใช้อำนาจการเมืองตัดสินใจ
คุณอรรถวิชช์ ตกลงอยู่พรรค
รวมไทยสร้างชาติ
รวมไทยสร้างชาติไม่กับประชาธิปัตย์ไม่ไปนู่นไม่ไปนี่ อย่างนั้นใช่ไหมครับ
ไม่กลับครับเพราะว่าผมอ่ะบอกตามตรงว่าผมเห็นคุณพีรพันธ์แล้วผมแบบ เห็นใจนะ
อืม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 
แล้วก็คิดว่าแกเป็นคนทำงานอ่ะ
ครับ
คือโอเคมันมีความเข้าใจผิดหลายเรื่องแต่ผมก็อธิบายได้แต่ว่าตอนนี้เราไม่ใช่เวทีอธิบายนะเอาว่าเรามาพูดเรื่องงานว่า ผมคิดว่าคนตั้งใจทำงานอ่ะ
ครับครับ
แล้วไม่ได้มีผลประโยชน์มันต้องมีมุมยืนทีวะคือมันต้องมีมุมไปได้อ่ะเราก็คิดว่าเอาละเที่ยวหน้ารวมไทยสร้างชาติก็ไม่ใช่พรรคทหารอย่างที่เราเข้าใจแบบเดิม
อ่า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  ครับ
ไม่ใช่พรรคแบบนั้นแต่ว่าเราเป็นพรรคที่ตั้งใจทำงานอ่ะก็ลองดูเพราะว่ามันยอมรับความจริงกันแล้วตอนแรกนึกว่าเป็นเฉพาะกฤษฎีกาตอนนี้ไม่ใช่ละรู้แล้วว่า
ครับ
ว่ารัฐมนตรีท่านใหม่พลังงานท่านไม่ได้มีแนวความคิดแบบนี้เพราะฉะนั้นเราก็เดินในสิ่งที่เราต้องเดินครับ
ครับ
แล้วพี่
คือ ครับเชิญครับ
ผมเล่าให้พี่ฟังครับ ทำไมพลังงานมันสำคัญ
อืม
มันไม่ใช่เป็นเรื่องแค่ให้ประชาชนใช้ไฟได้เอง มันไม่ใช่แค่เรื่องเสรีภาพอย่างเดียวนะ
ครับ
ไม่ใช่เรื่องแค่การประหยัดค่าไฟของประชาชนอย่างเดียวนะปัจจุบันเนี่ยฝรั่งมันกีดกันทางการค้าแบบใหม่ มันไม่ได้ค้าทาสมันไม่ได้ใช้แรงงานทาสแต่มันบอกว่าถ้าพลังงานเราไม่สะอาดเราโดนเก็บ
โอ
ภาษีปลายทางเพิ่มเขาเรียกภาษี
้อ้ อๆๆ
CBAM
ภาษี CBAM
CBAM นะครับมันมีการประชุมขอบ26ประชุมต่างชาติเข้ามาแล้วต่อไปนี้เขากำหนดพิกัดเหมือนพิกัดศุลกากรเลย
ครับ อืม
ว่าไอ้กระป๋องอลูมิเนียมอันเนี้ยทำอยู่ในประเทศไหน
ครับครับ
และถ้าเกิดว่าค่าปลดปล่อยคาร์บอนมากกว่า standard ปกติ จะโดนภาษีเท่าไหร่
ครับครับ
เพราะฉะนั้นต้นตอคือต้องเป็นไฟสะอาดคือไอ้พวกฝรั่งมันฉลาดเพราะว่าอะไรรู้ไหม
อืมอืม
พลังงานนิวเคลียร์มันนับเป็นพลังงานสะอาด
<chuckles> ครับ
นะบ้านมันใช้นิวเคลียร์
ใช้นิวเคลียร์
แล้วที่เหลือก็นะมันก็นับเป็นพลังงานสะอาดบ้านเราไม่มีนิวเคลียร์ก็นับเป็นพลังงานสกปรก
ครับ <chuckles> ครับ
แล้วเราเป็นประเทศผู้ผลิต โดนอะไรโดนอีกเพราะฉะนั้นสิ่งที่ทำคือเรามีแสงแดดเราต้องรีบใช้
ครับร้อนด้วยประเทศไทยแสงแดดเยอะร้อน
แน่นอน
ฟรี
ในเอเชียที่ดีนะในเอเชียในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะคือไทยกับพม่าเขาทำวิจัยมาแล้ว
ครับ
นะของดีมีไม่ใช้
ทำไมไม่ใช้ เออของดีมีไม่ใช้
รัฐมันเลือกยืนบังแดดประชาชนนะสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่า เราจะใช้ไฟสะอาดเนี่ยยากมาก
อืม
แล้วก็ถ้าเรารอไอ้พวกนายทุนเปลี่ยนจากพลังงานสกปรกเป็นพลังงานสะอาดก็ต้องรอมันอีกหลายปี
ครับ
เพราะตอนนี้ไฟสำรองมันเกินอยู่
อืม
สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นคือพี่ครับ
เดี๋ยวก็ ครับ
ปัจจุบันเนี่ย ไอการเมืองระดับโลกมันทะเลาะกันอยู่ นะครับ
ครับ
จีนกับอเมริกาเนี่ยถ้าเราไม่รีบเสียบเข้าตอนนี้เราจะเสียหายมากธุรกิจที่เขากำลังโยกย้ายฐานการผลิตคือ2อัน1คือการผลิตชิปขนาดเล็ก
ครับ
กับ2คือการทำคลัง Data ข้อมูลที่พวกเราเก็บมือถือแล้วบอกไปเก็บบนคลาวด์
อาๆๆ
เขาต้องการบริษัทคลังข้อมูลเข้ามาอยู่ในประเทศไทยให้เป็น Data Hub
ครับ
เขาต้องการให้ผลิตไมโครชิปเล็กๆได้เพื่อไปใส่ในรถยนต์ไปใส่ในมือถืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์
ครับ
พี่ครับประเทศนี้เป็นประเทศผลิตรถยนต์นะครับ
อืม
เราเป็นประเทศประกอบรถยนต์เบอร์ต้นๆของโลกนะครับเราเป็นดีทรอยต์แห่งเอเชียที่ผมเคยบอกนะครับ
อื มๆๆๆครับ
เราส่งออกชิ้นส่วนเยอะเราประกอบรถได้เป็นคันแต่ตอนช่วงโควิด รถเราไม่ออกเรารอแค่ไมโครชิป
ครับ
ต้องรอไมโครชิปจากจีนรอไมโครชิปจากไต้หวันรอไมโครชิปจากอเมริกามาใส่เข้าไป
ครับ
เพราะ supply chain หรือระบบการผลิตห่วงโซ่อุปทานเราเนี่ยมันไม่ครบห่วงไง
อืมอือๆๆๆ
แล้วทำไม บริษัทไมโครชิปไม่มา
ครับ
เพราะว่าเราไม่มี RE 100หรือไฟสะอาด 100% แล้วถ้าเราต้องการไฟสะอาด
ครับ
100% ให้เขาเขาบอกไม่เป็นไรอั๊วลงทุนเอง โรงงานติดให้พึบ ตอนนี้ทำได้ไหม
ครับ
ทำไม่ได้ไง
ทำได้
เพราะเราไม่เสรี
ครับอ้าว
เข้าใจยัง
คำถามสุดท้ายเลย
เพราะฉะนั้นมันจะพ่วงกับห่วงโซ่อุปทานหมดอะครับ
เก็บ คำถามสุดท้ายเวลาหมดแล้ว เก็บความคับแค้นเป็นพลังพลังจะออกไปในรูปของการเลือกตั้ง พร้อมขนาดไหนครับผม
ก็รวมไทยสร้างชาติก็พร้อมครับมีเวลารวมไทยสร้างชาติเนี่ยเหลือเวลาอยู่3 เดือนจากนี้นะครับ
ครับ
แล้วถ้าใครอยากออกก็ออกไปตามสมใจอยากแล้วนะครับอยากจะไปอยู่พรรคที่เขาอะไรก็ว่ากันไปนะครับแต่ละกลุ่มแต่ตอนนี้ก็มีสสอีกชุดหนึ่งที่อยู่และมีสสใหม่กำลังเติมเข้ามานะครับซึ่งสสชุดใหม่เนี่ยอดีตสสบ้างก็เติมเข้ามาซึ่งเร็วๆนี้ก็จะมีการจัดประชุมใหญ่พรรคใหม่ ผมคิดว่ารวมไทยสร้างชาติเที่ยวนี้เรา บางคนบอกเราเป็นพรรคอนุรักษ์นิยมแต่ผมบอกท่านอย่างนี้นะครับรวมไทยสร้างชาติเนี่ยเป็นอนุรักษ์นิยมในชาติศาสตร์กษัตริย์ในโครงสร้างหลักของชาติ แต่สำหรับนโยบายด้านเศรษฐกิจนโยบายอื่นเราเป็นเสรีหมด
ครับ
เราเป็นคนเขียนเรื่องเสรีสุราซึ่งทำไปแล้ว
อืม
เราเขียนเรื่องเสรีโซล่าเราก็ทำอยู่
ครับ
เพราะฉะนั้นท่านจะเห็นนโยบายเรื่องเสรีแล้วอีกอย่างนะเครดิตบูโรเนี่ยผมเคยเล่าพี่ฟังแล้วอันนี้ก็เป็นนโยบายเสรีด้านการเงินการธนาคารอย่าง
ครับ
เพราะแนวความคิดฝั่งลิเบอรัลเนี่ยในเรื่องของเชิงนโยบายเราเต็มที่ผมคิดว่าได้เห็นรูปแบบเที่ยวนี้ก็เลือกตั้งก็ต้องว่าที่เลือกตั้งแล้วเพราะว่าดูแล้ว
อืม
การเมืองเป็นตัวกำหนดทุกอย่าง
ครับ
ครับ
เสียดายครับเสียดายผลงานหลายๆอย่างอีกนิดอีกนิดนึงกำลังเขาเรียกอะไรตะลุยทลายจีนเทาโรงงานเถื่อนวัดสินค้าอันตรายโอ้โห ผลงานมันชัดอะเสียดายเสียดายกับเรื่องของโซลาร์เซลล์ด้วยไม่เป็นไรลุ้นกันใหม่หวังว่าจะได้กลับเข้ามาและก็เข้าไปจับเรื่องพลังงานสะอาดเหมือนเดิมขอบคุณมากครับคุณอรรถวิชช์ครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับและผมและคุณอรรถวิชช์ต้องขอลาแล้วเราพบกันใหม่คราวหน้าพร้อมกับคุณอรรถวิชช์ไม่รู้จะมาในหัวข้ออะไรรอต่อไปแล้วกันวันนี้ผมและคุณอรรถวิชช์ลาแล้วสวัสดีครับ